สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วเฮาได้ห้องพักแล้วครับ ทาง KUBOTA เขาจะพามากินข้าว พามาเลี้ยงข้าวนะครับ สังสรรค์กันครับมื้อนี้ครับ มาร้านอาหารหรูเลยครับ ป๊าด พี่น้อง โอ้ อันนี้ผมก็มาทริปนี้ก็เป็นทริปที่ 2 เลยนะครับ ที่ KUBOTA เขาพามาเนาะครับพี่น้อง เขาก็ยืนถ่ายลงถ่ายรูปกันครับ เฮาก็จะมานี่แหละครับ เข้าห้องไปครับ นี่มันมีห้องอาหารของเขาครับ นี่สวัสดีครับพี่ ไปเชิญจ้า เชิญจ้า ได้จ้า ผมย่างไปแล้วครับ อ้าว พี่นุ่นก็อยู่นี่นี่เองครับ โอ้ย ไปอยู่ไสมาครับ โอ้ มีเพื่อนใหม่นำครับผม นี่พี่นุ่นเขาก็สาธยายกับหมู่เขาอยู่เนาะ ได้เพื่อนใหม่ก็ดีใจนำครับผม ไป เฮาก็มาอยู่กับเพื่อนเก่าเฮานี่แหละครับ อ้าว เจ้ มาแต่ไหนเนี่ย <laughs> มาเกาะแข้งเกาะขาครับพี่น้อง ขอถ่ายรูปซื่อๆ ครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ อยากกินอิหยังก็ยกซดได้เลยครับ อันนี้เพิ่นก็มาตักข้าวตักอาหารกันเนาะครับ เบิ่งพี่เอเพิ่นอยากได้หม้อส่ำนี้แหละครับ ตักข้าวครับ โอ้โห ใหญ่ไปบ่เอา ใหญ่ปานนี้เจ้ากินหมดอยู่บ่ เบิ่งครับ สาวๆ เขาก็มาตักข้าวครับผม ทริปนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ อุ้ย มานี่ผมประทับใจสุดๆ ครับ เบิ่งครับ พี่ๆ เขาเป็นกันเองมากเลยครับ เสี่ยตะก็จะยกหม้อไปกินครับ โอ้ พอได้อาหารเฮากะ นี่ครับ มานั่งกินข้าวอ้อมวงกันเนาะพี่น้อง นี่ผมก็ได้กินไส้กรอกอันนึงครับ อุ้ย แซ่บแฮงครับพี่น้องครับ พี่สันเขาก็สาธยายอิหยังดอก อุ้ย จักเว้าอิหยังครับ บ่ฮู้เรื่องเลยครับ โอ้ยเนาะ บ่ปานบ่เคยได้เว้าครับพี่น้อง มากินข้าวกันครับผม นี่เสร็จปุ๊บ เพิ่นก็สาธยายอีกครับ นี่พี่คนสวยเขาก็สาธยาย ก็พากันปรบมือ ปรบมือก็มักย่องนะพี่นี่ แจกเงินเลยครับผม อ้าว ไผปรบมือแจกเงินโลดครับ <laughs> แจกเลยครับ แจก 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 ตบมือก็แจกอีก เอาไปตบมือแจกอีก ก็มักย่องกันอีกครับ แจกเลยครับ เอาคนละ 500 500 เอาจาน เอาไปจาน เอาไป นี่เป็นไง อุ้ย สุดยอด พุ่น ไปปรบมือให้สุคนครับผม เอา อุ้ย ได้แบ่งกาโมคนละ 500 บาท ดีใจคักครับ นี่เอามาโซ่อีกครับพี่เอครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มา อันนี้เขาก็เริ่มแนะนำตัวกันแล้วครับผม แนะนำตัวกันแล้วเนาะ มา อู้ คนก็หลายหลายครับ พี่เอก็ไปแนะนำตัวครับ พูดว่าไปไสมาไสเป็นจั่งใดแน่ สำบายดีบ่ พู้นแหล้ว นี่ทาง KUBOTA เขาก็จะมาแนะนำตัวคือกันเด้อครับผม ไม่ให้น้อยหน้าครับ หลังจากรับเงินเสร็จแล้วมานับใส่กันครับ ว่าไผได้หลายสุดครับ ก็เป็นผู้ชนะเนาะพี่น้อง พู้นแล้วมันได้หลายมันก็ดีใจใหญ่ เปิด ปาด ปาด เบิ่ง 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 เจ้าก็มักย่องหลาย เอา นี่ อันนี้เขาก็เริ่มเล่นเกมกันแล้วครับ พอกินข้าวเสร็จก็มาเล่นเกมกันครับ นี่ก็ตั้งวงเล่นเกมครับ ไผชนะก็ได้เงินอีกครับผม โอ้ย ทริปนี้สนุกอีหลีครับ ปะ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เดินทางกลับห้องครับ เขาจะมีรถตู้มารับถึงที่เลยครับผม ไป พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม